สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิ๋นลำ Channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้มากินนี่เลยจ้า มะม่วงค่ะ มะม่วงค่ะทุกคน แล้วก็นี่น้ำพริกน้ำอ้อยสูตรคุณแม่ค่ะ มะม่วง มันเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ มันเป็นลูกอ่อนค่ะ ลูกอ่อนๆ อันนี้ปูผ่าครึ่งนะคะทุกคน ดูความข้น ทุกคนดู ความข้นนะจ๊ะ นี่ทุกคน เหมาะกับหน้าร้อนมากๆ ค่ะทุกคน นี่ มีมะม่วงสุกด้วยนะคะ มะม่วงสุกนี่เป็นมะม่วงอกร่องค่ะ อกร่องนะคะทุกคน เปรี้ยวปากมากๆ ค่ะทุกคน นี่ดู เปรี้ยวได้ใจมากๆ ค่ะทุกคน เปรี้ยวสุดๆ กินหมดนี่ เข็ดฟันไปแน่ค่ะทุกคน นี่ทุกคน จะให้ดู ข้นๆ เหนียวๆ
ว้าว
ใช้น้ำอ้อยนะคะทุกคน ใช้น้ำอ้อยแทนน้ำตาลค่ะ น้ำอ้อยเป็นก้อนๆ ค่ะ เอามาตำให้ละเอียดนะคะ มันจะมีวิธีทำอยู่นะคะ เดี๋ยวปูจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน ไม่ไหว เปรี้ยวเกินค่ะ ทุกคนดู คิดดูว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ มันเปรี้ยวแค่ไหนค่ะ มันดิบ ไม่เปรี้ยวก็ไม่อร่อยค่ะทุกคน เปรี้ยวเกินก็เข็ดฟันค่ะ
And his name is John C.
ใส่หอมแดงเยอะๆค่ะ ลืมใส่ปลาร้าต่อนค่ะทุกคน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แซ่บเวอร์ คำเดียวจะหมดไหมทุกคน เพื่อทุกคนนะคะ ขอหนึ่งคำ เน้นๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป คำนี้ สุดจริงค่ะทุกคน น้ำจิ้มของแม่อร่อยที่สุดค่ะ น้ำพริกน้ำอ้อย ข้นๆเลยค่ะ เทียบกับน้ำปลาพริกน้ำปลาหวานได้เลยนะคะทุกคน อร่อยมาก ที่ห้อยๆเป็นหอมแดงนะคะ ไม่ใช่ปลาร้าต่อนนะคะทุกคน ขอคำสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะเข็ดฟันนะคะ กินข้าวไม่ได้ค่ะทุกคน สุดท้ายจริงๆ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보 는 순 간 이해가 됐어.
เปรี้ยวมากค่ะทุกคน สุดยอด
매번 야야야야 야
2 ลูกนี่ก็เข็ดฟันแล้วค่ะ
불 러 널 야 야야야
เปรี้ยวมาก
내 맘 을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나 를 넌 보며
พอแล้วค่ะกินต่อไม่ได้แล้วค่ะ
왜 그러냐고 묻네 너 때문 에.
โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.